สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ามานำเสนอรถกระบะมือสอง4ประตูค่ะตัวสูงด้วยนะคะทุกท่าน รถสวยเดิมสภาพดีไม่มีชนค่ะสีสันสวยเงางามตลอดทั้งคัน มีริ้วรอยกันบ้างเล็กน้อยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะทุกท่าน 2,400 ซีซีเกียร์ธรรมดา MITSUBISHI TRITON ปี 2011 นะคะ เชื้อเพลิงได้ 2 ระบบค่ะทั้งเบนซินและแก๊ส LPG ค่ะทุกท่าน รถสวยเดิมๆไม่มีชนภายในสะอาดใช้งานได้ปกติ ภาษีไม่ขาดค่ะเครื่องเกียร์ดีด้วยนะคะ ราคาถูกด้วยค่ะทุกท่าน 139,000 บาทเท่านั้นสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถไปใช้กันอยู่นะคะ ถูกใจคันนี้ ติดต่อกันได้ค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดหมายกันล่วงหน้าและไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ แอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ